Of all the things that you would change, but equals just a dream. Here we are.
Call me, baby, if you need a friend.
ไปทานข้าวไหมเที่ยงแล้วนะ
ยังไม่หิวเดี๋ยวไปทาน
นี่พอทานข้าวเสร็จแล้วอ่ะไปออกกำลังกายสักสิบห้านาทีไหมเล่นเกมแบบนี้เดี๋ยวสุขภาพไม่ดีนะ
ไม่เอาอ่ะร้อน
นี่เธอใกล้สอบแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเอ่มไปติวหนังสือสอบก่อนก็ได้
ไม่เอาอ่ะยังไม่เคยสอบเลย
เออ โปเกตเธอทำอะไรอยู่เหรอ
เล่นเกม
เอาแล้วเธอไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยนะโปเกตตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้เดี๋ยวสายตาจะเสียนะ สุขภาพก็จะไม่ดี
ไม่เป็นไรอ่ะ
นี่โปเกตกำลังทำอะไรอยู่หรอ
เล่นเกม
โปเกตไม่ได้คุยกับฉันเลยแบบไม่ได้มาหันคุยกับฉันเลยอะ
นี่โปเกตถ้าเล่นเกมอย่างเงี้ยระวังสายตาจะเสียแล้วก็สุขภาพไม่ดีด้วยนะ
เออเออ
ใช่ใช่ต้องไปหาคุณหมอด้วยนะ
เออใช่แม่
ระวังคุณครูยึดโทรศัพท์
แล้วถ้าถ้าเธอยังเล่นเกมอยู่อย่างเงี้ยระวังสอบไม่ผ่านนะ
ใช่ใช่ไปอ่านหนังสือกันเถอะ
โปเกต
อ่า
โปเกต
เออเออเออรู้แล้ว
โปเกต
รู้แล้ว
เงยหน้ามามองหน่อยสิโปเกต เขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์ในโรงเรียนไม่ใช่เหรอคะ
ฉันบอกเธอแล้วนะโปเกต
ใช่โปเกตฉันบอกแล้วว่าอย่าเล่นเกมมาก เห็นไหมโดนยึดเลย
Holding on. Now don't you worry, it won't be long, darling. And when you feel like hope is gone, just run into my arms. I'm only one call away. I'll be there to save the day.